เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะฮะนิจิคือเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาอยู่กับตัว Ranger ที่เรียกได้ว่าเป็นตัว Ranger ที่ top ที่สุดนะครับเรียกได้ว่า top เป็นอันดับต้นๆเลยของ PVP หมุนเวียนนั่นเองนะครับจะเป็นตัวอะไรไม่ได้เลยนะครับที่อยู่ในหน้าจอเราตอนนี้ก็คือน้องบาวยมทูตนั่นเองนี่พอดีว่าใน ID 3 กับ ID 4เนี่ยคือมีทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เวลาเล่น PVP หมุนเวียนเนี่ยตัวนี้จะดีมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะอัพเป็น 9 ดาวด้วยแล้วก็จะได้ความสามารถอะไรนะครับแล้วก็เอาลองเล่นจริงกันด้วยนะครับอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเดี๋ยวเราจะอัพขึ้นเป็น 9 ดาวก่อนนะครับความสามารถในร่างของ 9 ดาวขอไปดูความสามารถนิดนึงนะครับล้วนแล้วแต่มีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลีชีพนะครับมีร่างโคลนแล้วก็เป็นพลีชีพ2ไม่ใช่พลีชีพอันนี้ Last Attack พลีชีพ2แล้วก็เป็นร่างโคลนนะครับอันนี้คือจะเป็นอันที่ดู อ่อนแอที่สุดนะครับในของตัวนี้เนาะนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอัปเกรดขึ้นไปเราจะได้อะไรนะครับมีตั๋ว reset ความสามารถอยู่2อันมาดูกันว่าจะได้ใช้ไหมหรือไม่ต้องใช้จริงๆก็ไม่อยากใช้นะครับเป็นของหายาก ไปเลย เป็น9ดาวแล้วสำหรับบราวยมทูตในวันนี้นะครับนี่แน่อุ้ยพรีชีพ2ว่ะ แต่จริงๆอยากได้ร่างโคลนนะ ลองเปลี่ยนสักครั้งนึงไหมนะครับแล้วยมทูตโอ้โหในร่าง9ดาวเท่มากสวยมากเลยยืนอยู่ข้างบนสวยมากนะครับเฮ้ย โอ้ เป็นพลีชีพ2ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมอยากได้ร่างโคลนอะ ขอปลุกพลังอีกหนึ่งรอบ โอ้โห พลีชีพว่ะ ไม่ใช่พลีชีพ Last Attack เอา Last Attack ไปแล้วกันนะครับเฮ้ยแต่แบบเราอยากได้ร่างโคลนอะอ่ะอีกทีหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหพลีชีพ2จบแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราอัปเกรดนิดนึงนะอัปเกรดน้องเนาะเอาน้องไปยัดกบนิดนึงนะครับมีแบบเรามีกบอยู่เฮ้ย <laughs> อันนี้มันกบระดับอันนี้เลยนี่เรามีกบเขียวอยู่นะครับวันนี้มีบวกตัวละครแบบคูณ2ด้วยเนาะทุกๆวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็มาบวกน้องก่อนเลยนี่ เดี๋ยวจะลองเอาไปเล่น PVP ด้วยนะครับแน่นอนว่าเป็น9ดาวแล้วแร่จะเยอะขึ้นนะครับแร่เยอะขึ้นประมาณนึงเนาะแต่ว่า ความเท่แล้วก็ความสามารถที่แบบโอเคขนาดนี้นะแล้วก็ต้องยอมนะครับมา ขอดูนิดนึงว่าเลียวนาดเรายังเหลืออยู่หรือเปล่าเลียวนาดนี่เลียวนาดเขียวยังอยู่นี่ ยัดไปอยู่ก็ไม่ได้ใช้อะไอพวกเลียวนาดเขียวพวกนี้ฮะเราแบบไม่ค่อยได้ใช้ไงนี่เรามาใช้เลย จะถึง160ไหมเพราะว่าต้องใช้แบบกบเยอะมากๆนะครับโอเคน่าจะไม่ถึงนะครับน่าจะไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวดูนิดนึงว่ามีตัวละครไหนที่เราจะสามารถเอามาบวกได้บ้าง นี่เอาแชมเปญไปก่อนไหม แชมเปญโอ้โหไม่ขึ้นเลยว่ะ <laughs> ทำไมน้องไม่ขึ้น ตัวนี้ได้ไหมเฮ้ยตัวนี้กำลังบวกอยู่บ๊อบอยากได้สักเลเวล150อยากได้สัก150เนาะ ชิบตัวนี้เราปีไม่ค่อยได้ใช้150เฮ้ยเมื่อกี้เราอ๋อมันเป็นเกียร์ที่อยู่ในตัวของเราปีไม่เป็นไร มา ใช้เป็นเวล150ไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเขาไปบวกเพิ่มที่หลังแค่นี้ก็รู้สึกได้ถึงความโหดนะครับตัวนี้ก็ยืนระยะก็ประมาณหนึ่งเนาะไม่ใช่แท้งหลักนะครับแต่เป็นแท้งรองตอนนี้ผมใส่หลบ skill ที่92นะครับมีต้านลดแร่ลดระยะเวลาการสร้าง Ranger เต็มที่เดี๋ยวไปดูใน map กันนะครับว่าใน map เนี่ยน้องเป็นยังไงนะครับเผื่อใครไม่เคยเห็นซึ่งก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วในลีกนะครับคือมันเป็นตัวที่ระบาดมากใครที่ได้มาแล้วไม่ใช้คือบอกเลยว่าพลาดนะถ้าใครได้มาแล้วไม่ใช้คือพลาดมาก มาลองเล่นดูนะครับเบื้องต้นเลยตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการ summon ใบทะลุอมตะเนี่ยเป็นค่อนข้างที่ดีมากด้วยแล้วก็เป็นตัวที่มีความสามารถนะครับความสามารถใหม่เลยเนาะก็คือความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบที่อยู่ในธาตุแสงมืดเนาะ นี่ติด buff อมตะมี buff อมตะในตัวนะครับแล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันไม่ buff หน้าป้อมไว้ทุกคนเห็นไหม ถ้าเราปล่อยออกมานะครับมันจะไม่ buff หน้าป้อมถึงมันจะมี buff อมตะก็ตามนะมันทำให้เวลาเราเอาไปเล่นเนี่ยนะครับมันจะวิ่งแบบวิ่งลุยไปเลยเนาะไม่ต้องมามีการแบบติด buff หน้าป้อมนะมันก็เป็นข้อดีของมัน และในส่วนของ damage เขาก็มีด้วยนะครับ damage ทะลุอมตะแถมมี summon ใบด้วยนี่เห็นไหม summon เป็นดวงวิญญาณ summon เป็นดวงวิญญาณเนาะแล้วก็ยืนแบบค่อนข้างไกลไปนิดนึง นี่โห เท่ว่ะ ในร่าง9ดาวทำไมมันเท่ขนาดนี้มันเท่จังเลยเอเดนตีป้อมแตกนะครับนี่ความเท่ของเขานะครับสำหรับบราวน์ยมทูตโอ้โหไอดีหลักอยากได้ขึ้นมาเลย รู้สึกได้เลยว่าไอดีหลักนี้เคยอยากได้ขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวไป ลุยกันใน PVP กันดีกว่านะครับมาดูกันว่าใน PVP เนี่ยน้องจะเก่งขึ้นแค่ไหนนะครับตอนนี้นี่ ID 3ของผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะน้องก็จะอยู่ลีกแบบต่ำๆหน่อย แต่ว่าเรามีบอลล็อก2ตัวแล้วเราก็ไม่กลัวใครทั้งนั้นครับ ไปเลยตอนนี้เราใช้ทีมถูกไหมเอ่ยทีมถูกอ่ะมียมทูตอยู่ ในโหมดของ PVP หมุนเวียนนะครับ map มันจะสั้นมากถ้าเราปล่อยตัวยมทูตไปก่อนเห็นไหม มันก็จะวิ่งลุยไปก่อนเลยนี่ไปเกือบครึ่ง map เลย แล้วก็ไปติด summon นี่เห็นไหมแล้วคิดสภาพดูดิอันนี้คือผมไม่ได้ใส่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เลยนะสำหรับตัวบาวยมทูตอันนี้คือแบบไม่มีตัว buff วิ่งเร็วด้วยนะครับถ้ามีก็คือแบบวิ่งมาถึงหน้าป้อมแล้วแถม summon ติดหน้าป้อมด้วยดูดิ มันเป็นตัวละครที่เก่งอ่ะมันเป็นตัวที่เก่งอ่ะแล้วมันมี damage ด้วยนะครับมันจะดีมากๆเลยนะครับถ้ามันมี buff วิ่งเร็วในตัวเนาะก็จะได้แบบครบเครื่องไปเลยนะครับแต่ถ้ามันไม่มี buff เราก็ไม่เป็นไรแล้วก็ใช้คู่กับนาฬิกาปูเราใช้คู่กับอนุบิสได้นะครับใช้คู่กับตัว Ranger ที่มันมี buff วิ่งเร็วนั่นเองนะครับตอนนี้เหมือนเกมหน่วงๆอีกแล้วทำไมเวลาผมชอบอัดคลิปเนี่ยเวลาผมอัดคลิปเนี่ยเกมมันชอบหน่วงๆแบบเมื่อกี้ก็หน้าจอดำไปบ้างนะครับไป ยมทูตปัก summon นี่เป็นไงโอ้ปักโคตรไกลอ่ะ <laughs> skill ก็ลึกปักก็ไกลนะครับสำหรับตัว บาวยมทูตนะครับแล้วมี buff อมตะด้วยเป็นตัวที่ครบเครื่องเหมือนกัน ถึงจะเป็นธาตุมืดก็ตามนะครับมีพีชีพ2เนาะความสามารถก้าวดาวของเราเป็นพีชีพ2เวลาเจอบารงบาร็อกอย่างเงี้ยแน่นอนเราเต็มที่ได้ เราแบบเราบวกได้เลย โอ้ยแถวนี้ลีกแถวนี้มันแบบชิวๆไงมันไม่ค่อยตึงแต่ถ้าเป็นสักลีกเพชรเนี่ยจะเริ่มแบบเห็นแล้วว่าแบบโอ้ยมันเก่งแค่ไหนเนาะ อันนี้ผมไม่ได้มี combo แบบเด็ดๆด้วย เอาละค่อยๆเลื่อนขึ้นมาแล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นมาแล้วผมชนะติดต่อกันไปทั้งหมดตอนนี้13ครั้งแล้วเนาะ13ครั้งแล้วโอเคอยากเจอแบบอันนี้อีกสักรอบจัง มันชื่ออะไรนะ ซ่อนเลนถ้าเจอซ่อนเลนสักรอบเนี่ยเราน่าจะได้คะแนนแบบเกือบ100เหมือนกันนะเราจะได้แบบพุ่งทะยานขึ้นไป ไปเลยเฮ้ยตอนนี้เราเจอตัวใหม่นี่ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ ไอ้มูลนี่มันคือมูลตัวอะไรอะ มูลอะไรเนี่ย มูลทาสีเหรอ ทำไมตัวละครมันดูแปลกๆจัง ตัวละครมันดูแปลกมาก โอ้ยตัวบินเข้ามาไม่เป็นไร ซัมมอน ซัมมอนนี่เห็นไหมซัมมอนติดพอมันเป็นตัวแท้งรองเนี่ยครับมันไม่ใช่แท้งหลักเนี่ยแน่นอนว่าโอกาสที่มันจะโดนขัด skill จากขีปนาวุธเนี่ยยิ่งน้อยด้วยอย่างผมเนี่ยใช้เป็น บาปลาฉลามนะเห็นไหม ไอปลาฉลามเนี่ยมันคล้ายๆเอลินและที่สำคัญคือมันค่อนข้างแข็งด้วยถึงแม้ว่ามันจะตายมันก็ติดตัว last attack ไม่ใช่ last attack เฮือกสุดท้ายจำความสามารถผิดก็คือเฮือกสุดท้ายครับมันจะทำให้แบบมันยืนได้นานมากเห็นไหม นี่วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยแต่ทีมผมมันดูขาดตัว buff วิ่งเร็วแฮะต้องหาตัว buff วิ่งเร็วมาช่วยแล้วจังหวะนี้ ตัวละครมาเดินช้ามากเลยสงสัยต้องหาตัว buff วิ่งเร็วมาช่วย เฮ้ยเอาโยมิมาช่วยไหม อีกตัวหนึ่ง จะได้ช่วยกันวิ่งเร็วๆเนาะเรามีน่าจะมีโยมิอยู่ไอดีนี้แต่ขอเปลี่ยนทีมนิดนึง ครับขอเปลี่ยนทีมนิดนึงเอาโยมิมาดีกว่า นี่เอาโยมิมาช่วยแบบทำให้ทีมมันขยันขันแข็งมากขึ้น เอาตัวบินออกแล้วกัน โยมิเป็นธาตุมืด มีปะนี่มีโยมิ โอเคเราเอาโยมิมาช่วยน้องจะได้แบบพาเพื่อนๆวิ่งเร็วใส่เกียร์ให้น้องหน่อยนึง น่าจะเป็นกระดิ่งแหละกระดิ่งที่เอ้ยอันนี้เราก็มีนี่หว่า หลบ skill ลดความเสียหายด้วยเหรอลองใส่ดู นี่เอ้ยเราอยากได้ลดแร่อีกสักหนึ่งจุดจัง เรามีคัมภีร์ไหม เดี๋ยวขอรีนิดนึง ถึงมันจะเป็นค่าที่แบบเป็นค่าอันแรกก็ตามแต่ว่าเราอยากรี เราอยากจะรี ชึบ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 พลังป้องกัน ต้านมึงงนโอ้โห ลดแร่หายากจังโอ้พลังเวทโจมตีด้วย ลดแร่น้อยระยะโจมตีลดแร่ โอ้โหพลังเวทป้องกัน มันมีลดแร่อยู่ในนี้ปะเนี่ยมันน่าจะมีนะ มีโอ้โหลดแร่อยู่อันสุดท้ายเลยออกยากจัด ไม่เป็นไรเราคัมภีร์เราเหลือเฟือครับ <laughs> เสียเวลากับการ รีได้แล้วรีตรงนี้นิดนึงนะครับทุกคนไม่เป็นไรเนาะ ป๊าบโอเค ครับแร่เหลือ800เดี๋ยวนะเราข้ามขีดจำกัดได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรนะเราเอาโยมิมาช่วย buff นะครับมาช่วย buff มาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง อุ้ยชากะแม็กว่ะ มา ชึบชึบชึบทีมเรามันก็จะดูวิ่งเร็วขึ้นนะครับถ้าเราเอาโยมิมาช่วยเนาะ ความเร็วในการเคลื่อนที่มันจะเพิ่มขึ้นเยอะ นี่ โยมิโยมิเราก็ไม่ buff ด้วยเฮ้ย โยมิเราก็ไม่ buff ด้วย โยมทูตปัก summon หน่อย โยมทูตปักหน่อย ไม่ปัก summon เลยเว้ย โอ้ยนี่แล้วมันมี barrier สมบูรณ์แบบด้วยนะครับ barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยมันจะป้องกันพวก skill นะครับพวก skill พวกขีปนาวุธได้นะครับแต่ว่าจะโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะป้องกันไม่ได้เนาะสำหรับคนที่แบบ อยากจะเอามาแบบมาป้องกันการโจมตีปกติไม่ได้นะครับมันจะเป็นตัวของ skill เท่านั้นเนาะที่เป็น barrier สมบูรณ์แบบ นี่เห็นไหมทีมมันจะวิ่งเร็วขึ้นหน่อยนึงเพราะว่าเรามีโยมิช่วย buff นะเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะเสริมกำลังได้มากขึ้นเห็นไหมผมเอาโยมายืนคู่กับตัว บาปากระทงนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นยมทูตอีกตัวหนึ่งที่มาช่วยซับอีกทีหนึ่งโอ้กำแพง3ชั้นบอกเลย แม่รู้สึกบาวล็อกนี่จะไม่ขนามือเราเท่าไหร่ไอดีนี้ ขอเจอซ่อนเร้นหน่อยได้ไหม โอ้ย คนนี้ดูตึงมียมทูตเหมือนกันด้วย มาโยมทูตปะทะกับยมทูตครับทุกคน ป้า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  โอ้ย ตัวอะไรอะ skill แรงจัง อ้าวหายหมดเลย นี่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 แล้ว barrier สมบูรณ์แบบอะโอกาสการติดแบบมันสูงมากจริงๆอะมันสูงแบบปล่อยออกมาทุกครั้งคือแทบจะทุกครั้งเลยที่ติดอะดูดิ มันก็เลยเป็นความสามารถที่แบบโอเคเหมือนกันนะครับที่มันจะทำให้ทีมเราเนี่ยมันดูได้เปรียบมากขึ้นเนาะแล้วแบบใครบางคนนะบางคนเนี่ยเขาใส่รองเท้าวิ่งเร็วเลยเว้ยเขาใส่ option ของเกียร์7ดาวบางชิ้นเนี่ยเป็นแบบวิ่งเร็วไปเลยคือแบบโอ้โหมันสุดมากเดี๋ยวเราขอแบบซื้อขนนกอีกสักนิดได้ไหมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ขอแบบซื้ออีกสักหน่อยหนึ่ง10เลยแล้วกัน ขอขึ้นเพชรหน่อยได้ไหม อยากแบบชนะติดต่อกันสัก10ครั้งอะไรเงี้ย <laughs> ได้ไหม โอ้ยแล้วเราเจอแต่ทีมกากๆด้วยไงมันเป็นลีกล่างๆด้วยนะครับมันเป็นลีกระดับทอง แล้วเกียร์แล้วกับทีมเราคือแบบสุด นี่ summon ปักหน่อย summon ไม่ปัก ทำไม summon ไม่ปัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย bot แข็งโอ้ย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  ทีมไม่ค่อยจะเก่งแต่ bot แข็งใส่เว้ยเฮ้ยเฮ้ย bot แข็งมาแล้วก็แข็งกลับสิครับรออะไร อมตะ นี่ปัก summon ไว้หน้าบ้านเขาสวยมาก สบายสบายครับมียมทูตช่วยแบก เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นแสงมืดอีกหนึ่งตัวที่ช่วยเราได้ดีมากนะครับในทีมเราอย่างนะถ้าใครมีก็ปั้นมาได้นะครับใครไม่สะดวกปั้น9ดาวเกียร์ไม่ถึงเนี่ยนะครับก็ hyper max แค่นี้ก็รู้แล้วบางทีนะ โอ้ยฟรีเลนกับเมกุมินได้เดี๋ยวเจอนะครับเดี๋ยวเจอยมทูตเราวิ่งไป โอ้โหโดนใบก่อน ไอ้ยมทูตดู barrier สมบูรณ์แบบโอ้โห เอาดิทำอะไรไม่ได้ครับ barrier สมบูรณ์แบบ นี่เรามีปลากระทงด้วยอีกตัวหนึ่ง ทำไมบอทมันดูแข็งขึ้นวะ <laughs> เราเริ่มชนะหลายตาเหรอ บอทก็เลยดูแข็งขึ้น โอ้บอทใช้ item ฉลาดขึ้นด้วยว้าเราชนะหลายตาแล้วนะนี่ เอาล่ะปับนี่ summon ปักเลย แล้ว summon มันต้านพายุด้วยนะครับ เวลาโดนพัดมาเนาะ มันก็จะแบบเป็นตัวปักเอาไว้ตรงกลางให้ นี่แน่ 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 แล้วก็ ID นี้ไปมีเบลล็อก2ตัวด้วย ก็ยิ่งทำให้ง่ายไปใหญ่เลย <laughs> ทุกอย่างมาดูง่ายไปหมดเลย ถ้าคุณไปเบลล็อก2ตัว9ดาวแบบนี้ ตัวหนึ่ง9ดาว max ตัวหนึ่ง9ดาวเลย160นะครับ นี่ไม่ใช่ขิงอะไรนะ คือแบบอิจฉา ID นี้ ID หลักเราเล่นถ้าเป็นแทบตายไม่ได้เบลล็อกมาได้ ID นี้2ตัว โอ้โหแล้วจากตั๋วฟรีด้วยนะที่สำคัญอ่ะ โอ้ยทำไมอันนี้มันไปไกลจัง คะแนนไปไกลจัง 1,800 แล้วเหรอ เร็วเวอร์เอ้ย เจอคูณ2มา พร้อม เราชนะมาเยอะแล้วด้วย หวานหมู สรุปเจอแบบตัวตึง โหตึงแน่เลยวะ ไปยมทูตสู้เขา เรามีม็อบครับ ตอนนี้ PVP หมุนเวียนมันเป็นธาตุไม้อยู่นะครับ ม็อบก็จะดูดีขึ้นเยอะมากบอกเลย คือปกติม็อบก็คือสุดอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอแบบนี้อีกโอ้โหม็อบแล้วคือสุด ว่าทำไมเกมมัน lag ๆวะ เอ๊ะ ทำไมเกมมัน lag จัง ผมคิดไปเองใช่ไหม <laughs> ทำไมเกมดู lag ๆวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาดิ เอาดิเฮ้ยฝั่งเขาก็มียมทูตเหมือนกัน ยมทูตมันเป็นตัวตัดแร่ด้วยมันเป็นตัว combo ตัดแร่เนาะ แล้วก็ผมมีบาล็อก2ตัวที่เป็นตัดแร่ด้วยนะครับ โยมิอีกตัวหนึ่งโอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้คือทำทีมตัดแร่แบบเต็ม steam ได้เลยนะครับ แล้ว combo ตัดแร่เนี่ยมันเป็น combo ที่แบบมันยากเหมือนกันนะ คือถ้าเราฆ่าไม่ตายเนี่ยนะครับ เราก็จะปล่อยตัวไม่ได้นะครับ เพราะว่าแร่เรามันวิ่งแบบไม่ทันสักทีเนาะ มันก็จะเป็น combo ที่แบบติดง่ายนะ ความสามารถ ตัดแร่เนี่ยติดง่ายมากนะครับ แล้วก็ติดเร็วด้วยนะครับ ถ้าแบบเจอทีมที่เป็นแบบร่าง max ไม่ต้องแบบหลบร้อยก็ได้นะครับ ขอแค่แบบปล่อยตัวเร็วให้แบบให้บอทมันปล่อยตัวโกงๆให้อะปล่อยแบบเร็วๆเลยอะแค่นั้นก็ชนะได้แล้วนะครับ คือบางทีมผมเจอคือแบบโอ้โห combo ตัดแร่แบบ เกียร์ไม่ได้มีอะไรเลยเว้ย คอรองเท้ากระเป๋าอย่างเงี้ย แต่คือแบบเป็น9ดาว max แต่ปล่อยออกมาแบบพึบๆๆๆโอ้โห สุดท้ายคือแพ้อยู่ดี เพราะว่าเขาเอาตัว ranger แบบจำนวนเยอะมาขู่เราก่อนเนี่ยครับทำให้ความสามารถมันติดดีนะ แล้วยิ่งทีมใครไม่มี damage เนี่ยฆ่ายากฆ่าเย็น ปล่อยตัวก็ไม่ได้อีกโอ้โห ยมทูตนี่ก็เป็นอันดับต้นๆเหมือนกันของการ combo ตัดแร่นั่นเองนะครับเฮ้ยทีมนี้เริ่มแกร่งขึ้น เมื่อกี้เราได้กี่คะแนนนะ54โอ้ยได้100เลยเหรอโอ้ได้100คะแนนเลยเหรอ เยอะมาก ไปกันต่อ ขออีกสักรอบได้ไหมอะนี่เราไม่รีทิ้งเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเจอเบลล็อกว่า โอ้โหทีมนี้น่าจะแพ้นะดูท่าแล้ว เลเวลสูงกว่าการอัปเกรดสูงกว่าด้วยโอ้โหมีเกียร์วิ่งด้วย เจม่วงด้วยโอเค เดี๋ยวนะ เราขอไปอัปเกรดได้ไหมเรามีเงินอยู่เยอะมากเลยเราขอไปอัปเกรดแบบ อัปเกรดของเราหน่อยเพื่อจะได้สู้เขาได้ อัปเกรดอัปเกรดนี่อัปเกรด max ไปเลยแร่ อัปเกรด นี่ขีปนาวุธ เอาความเร็วไหม เอาพลังก่อน โอ้ยเกิน เอาเป็น นี่แล้วกัน ทำให้เราได้รับแร่จากการฆ่าศัตรูได้เยอะขึ้น ไป มาดูซิว่า มาเจอเบลร็อก9ดาวด้วยนะครับในรอบนี้จะเป็นยังไง จะได้พีชีพไหมเนี่ย รู้สึกว่าไม่ค่อยตายเลยเนาะไม่รู้จะได้พีชีพไหม อันนี้คือแบบพอเราชนะหลายๆครั้งติดปั๊บบอทมันเลยสุ่มแบบโหดๆมาให้เราใช่ไหมเนี่ย โอ้ยทำไมมันแหลกจังขอปรับแบบกลางๆได้ไหมเฮ้ยขอสูงเลยได้ไหม ปรับต่ำสุดแต่ทำไมมันยังแหลกวะ ผมไม่เข้าใจปกติไม่แหลกทำไมวันนี้มันแหลกหรือว่าตัวเรนเจอร์มันออกมาเยอะเกินไป เราจะพัดกลับไป โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน summon ของ ยมทูตมันติดอยู่หน้าป้อมฝั่งตรงข้ามไว้เมื่อกี้ขีปนาวุธของฝั่งตรงข้ามมันก็เลยยิงมาไม่ถึงฝั่งเราเว้ย โอ้น่าจะแพ้นะ เพราะว่าตัวเขาดูดีกว่าด้วยแล้วเขาเวลเยอะกว่าเราด้วย ผมเพิ่ง L10 เองอะ ID นี้เพิ่งเล่นแบบไม่นานเท่าไหร่เองถึงปีหรือยังก็ไม่รู้ ID นี้เล่นประมาณเกือบ2 ปีแล้ว น่าจะแพ้แหละนะครับเพราะว่าแบบเจอทีมที่มันโหดกว่าแล้วเลเวลเขาเยอะกว่าด้วย โอ้ย โอ้ยอยู่ยากมาก เราแพ้ตัวอะไรเนี่ย เราแพ้เจมม่วงเลยเนี่ย อ๋อเราโดนโอ้เราโดนเพิ่มแร่โอ้โหเพิ่มแร่หนักมาก เราโดนบากิตัวเดียวเลยเหรอ โอ้บอส ตัวโดนบอทเอาเรื่องแน่ๆเลย มันน่าจะชนะได้นะจริงๆ โอเคปาบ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 เรียบร้อยครับโดน 1,000 หน่วยติดทั้งทีมแบบนี้แถมโดนตัดแร่นะครับจากเจม่วงด้วย ตัดแร่จากเจม่วงแค่ตัวเดียวก็คือแบบอยู่ได้เจม่วงกับตัวเซลลี่ตัวใหม่นะครับไม่รู้ว่าช่วงนี้เนี่ยอัปเดตมาเขาแบบแอบแทรกอัปเดตมาเยอะไม่รู้ว่าช่วงนี้เนี่ยเขาแอบ buff ตัวละครมาบ้างไหมนะครับ <laughs> ใจจริงก็อยากให้ buff มานะเพราะว่า ID หลักผมก็เปิดได้แล้วเนาะ ไปลุยกันต่อ เอ๊ะทำไมเกมมันแบบตอนหน้าโหลดมันเป็นหน้าแบบต้องเป็นกระพริบเป็นดำๆวะ นี่ผมเป็นคนเดียวใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเกมเขาเปลี่ยนใหม่ โอเคไม่รู้เหมือนกันครับเพราะปกติมันไม่เป็น ตีไปตีไป ตีไปตีไป เล็มใช้เล็ม move เล็ม move เล็ม move เอาไว้โอ้โหสล็อตฝั่งตรงข้ามก็ขยัน summon ติดดีจัง ยมทูตเรายังไม่ได้ทันได้ summon อะไรเลย วิ่งกันมา นี่ เอาโยมิมาช่วย buff วิ่งครับ เอาโยมิมาช่วย buff วิ่ง พอ buff วิ่งเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะเสริมกองกำลังได้ง่ายขึ้น โอ้ เกือบ no item เนี่ยนะครับ ใช้ไปแค่2อันเอง นี่ จบไป แพ้ไปตาหนึ่ง bot มันน่าจะบังคับเอาแหละเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเลเวลมันสูงกว่าเยอะด้วยนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ID นี้เนาะนะครับ เดี๋ยวไว้ดันใหม่ทีหลังแบบตัวละครมันเก่งอยู่แล้วทีมเราแบบมันโอเคอยู่แล้ว เราไม่ต้องรีบดันก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับบาวยมทูตในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ว่าจะเป็น PVP หมุนเวียนหรือเป็น PVP ธรรมดาเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเก่งมากนะครับจะ PVP แบบไหนก็สามารถใช้ได้มาแต่แค่แบบ PVP หมุนเวียนเนี่ยแบบมันจะสั้นลงแล้วก็เราจะใช้ได้แบบได้โกงมากๆสำหรับตัวยมทูตนั่นเองนะครับก็ใครที่มีอยู่นะครับอย่าเอาเฝ้าคลังครับเดี๋ยวมันแบบฝุ่นเกาะ <laughs> ช่วงนี้กำลังฮิตๆด้วยนะครับก็อย่าลืมปั้นเอามาใช้ได้เลยนะครับเป็นตำแหน่งสายพลัง damage สะสมนะครับไม่ใช่ตัวแบกนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ตัวแบกนะเป็นสายพลัง damage สะสมนะครับช่วยให้ทีมเราเนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับทำให้แนวหน้าเราเนี่ยดูหนาขึ้นเยอะได้นั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากเลยเนาะที่เข้ามาดูนะครับเข้ามากดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปนี้ไปเลยครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว